สวัสดีค่ะ <laughs> เอ้ยขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ เป็นปีเก้าที่อบอุ่นมากนะคะ ขอบคุณที่ทุกคนมามาหากันเหมือนเดิม จะผ่านไปกี่ปีแล้วก็ตามนะคะ ทุกคนก็ยัง ยังเป็น backup ที่ดี ยังสนับสนุน แล้วก็ยังเป็นกำลังใจให้พี่ต่ายเสมอมานะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณมากเลยวันนี้ที่วันคล้ายวันเกิดอบอุ่น <laughs> อืม <laughs> แล้วก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ไม่ได้ทุกคนไม่ได้มาอวยพรแค่วันคล้ายวันเกิด แต่ทุกคนมาที่นี่เพราะเห็นความตั้งใจของพี่ต่ายที่ต่อสู้ชีวิตนะคะทุกคนให้กำลังใจที่พี่ต่ายสู้ชีวิตมาตลอดจนถึงวันนี้ ทุกคนก็ยังดูแล
ใคร ใครน่าคุ้นคุ้น
อืม <laughs> ปลื้มค่ะปลื้มใจอีหลี ให้บอกย้ำเลยกับเป็นอย่างที่ตลอดเลยเพราะว่า คือไทยกับสัมผัสได้ถึงความหักของทุกคนแล้วก็ทุกคนก็มีความจริงใจนะคะ แล้วก็มีกำลังใจให้กันและกันอีหลี แล้วก็ที่ผ่านมาน่ะมันก็เฮ็ดให้เส้นทางของพี่ต่ายตรงนี้มันอบอุ่นแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นมาได้นะคะ เพราะว่าทุกคนที่เจออีหยังก็ตาม ทุกคนก็คอยอยู่เคียงข้างกันมาโดยตลอด ซึ่งวิกฤตแบบนี้เชื่อว่าทุกคนเองก็ต้องต่อสู้คือกัน แต่ว่าในขณะเดียวกันลำบากก็ต่างกันเลย แต่ทุกคนก็ยังแบ่งปันน้ำจิตน้ำใจนะคะ อยู่ไกลปานใดก็มาหากันก็บ่มีหยังเลยนะคะ ที่สิตอบแทนกลับไปนอกจากคำว่าขอบคุณพี่ต่ายขอบคุณทุกคนจากหัวใจอีหลีอีหยังที่สิเป็นกำลังใจพี่ต่ายเองก็ยังอยู่หม้องนี้ล่ะ ยังอยู่หม้องนี้คือเก่าทุกคนหันมาพี่ต่ายก็ยังคอยเป็นกำลังใจให้ทุกคนคือเก่านะคะ ขอบคุณทุกคนมากอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องต่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า เราก็ปลื้มไปด้วยนะครับ ยังไม่หมดนะครับของ <laughs> อ่ะพี่เล็กพี่เล็กมีมีใครยังมีใครอยู่ไหมฮะอ่าขอเชิญพี่เล็กครับเชิญครับ